เทศบาลตำบล khuanniang ขอเชิญชวนผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งสมาชิกสภาเทศบาลตำบล khuanniang และนายกเทศมนตรีตำบล khuanniang ในวันอาทิตย์ที่ 28 มีนาคม 2564 ตั้งแต่เวลา 8 นาฬิกาถึง 17 นาฬิกา ณ หน่วยเลือกตั้งที่ท่านมีชื่ออยู่ สำหรับผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งจะได้รับบัตรเลือกตั้ง 2 ใบ บัตรสีม่วงกาได้หนึ่งหมายเลข สำหรับเลือกนายกเทศมนตรีตำบล khuanniang บัตรสีชมพูกาได้ไม่เกิน 6 หมายเลข สำหรับเลือกสมาชิกสภาเทศบาลตำบล khuanniang อย่าลืม วันอาทิตย์ที่ 28 มีนาคม 2564 ตั้งแต่เวลา 8 นาฬิกาถึง 17 นาฬิกา ตรวจสอบบัญชีรายชื่อ ถือบัตรประจำตัวประชาชน หรือบัตรที่ทางราชการออกให้ ที่มีรูปถ่ายและหมายเลขประจำตัวประชาชน 13 หลัก เข้าคูหาใช้สิทธิ์ของท่าน เลือกคนดีเข้ามาเป็นตัวแทนบริหารเทศบาลตำบล khuanniang เลือกตั้งท้องถิ่น ร่วมกันใช้สิทธิ์อย่างสุจริตโปร่งใส